ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกับ Kia Carnival Minor Change ตัวใหม่ที่เป็นตัวรุ่น HEV ของเรานั่นเองนะครับ จะพามาดูความแตกต่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปพูดถึงสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นของตัว HEV นะครับ ตัว Minor Change เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งเพราะอะไรนะครับทำไมถึงต้องมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ทีนี้เรามาไขข้อข้องใจส่วนนี้กันนะครับดีเซลตัวนี้เรายังขายเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เป็น HEV เนี่ยไม่ได้มาทดแทนนะครับ แต่เป็นการเข้ามาเพิ่มออปชันให้พวกเราเลือกนั่นเองครับ ซึ่งราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาเพิ่มกว่ากันนิดหน่อย
ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ตัวนี้ถ้าสมมติเป็นตัวเริ่มต้นนะคะของเจ็ดที่นั่งก็จะอยู่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันถ้าเป็นตัวท็อปก็จะอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า อ่า โอเค พูดง่ายๆก็คือสองล้านห้ากับสองล้านเจ็ดห่างกันสองแสน
ใช่
สองรุ่นนี้นะครับ
ใช่
ถ้าเป็นตัวเก่าในราคา
จะเป็นสองเก้า
สองเก้า มีรองท็อปด้วยใช่ไหม
สองห้า
รองท็อปสองห้า ก็คือเปิดสองห้าเลย
ใช่
อ่า โอเค ยังไม่มีส่วนลดนะครับ เท่ากับว่าสามารถตัวเก่าก็จะต้องมีส่วนลดมาให้อาจจะคุ้มตรงส่วนลดนี่แหละถ้าเราจะเลือกตัวดีเซลเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวใหม่แน่นอนเปิดมาไม่มีใครมีส่วนลดเลย อาจจะเป็นโปรโมชั่นในการเปิดตัวนิดๆหน่อยๆ หลายคนที่กำลังสนใจอยู่อาจจะไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับเนี่ยครับหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เดิมๆหน้าตากระจังหน้าเขาเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ล้อเป็น two-tone นะครับพาดูคร่าวๆก่อนนะ แต่ผมที่ผมดูตัวนี้คือตัวเดิมเนี่ยกระจกด้านข้างใหญ่มาก
ใช่ใช่
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่เนี่ยเท่าๆกับรถทั่วไปแล้ว ส่วนล้อแม็กในใหม่แน่นอนล้อแม็กใหม่กระจังหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ไฟ แอล อี ดี แบบอ่าถ้าให้มองตรงๆเลยคือไฟเนี่ยหลอดไฟมันเยอะขึ้นสว่างขึ้นแน่นอนที่แน่ๆนะมั่นใจเลยว่าการใช้งานเพิ่มขึ้นไฟสว่างขึ้นแบบสามหลอดกับหลอดนึงอ่ะคิดดูง่ายๆครับสามหลอดนะครับแล้วก็กระจังหน้าดูปรับขึ้น
ใช่ค่ะใช่ อ่ะ ค่ะ
ถ้าในมุมในมองสวยผมให้เสมอนะ
อ่ะ
ผมยังมองว่าปรับใหม่ไม่ได้สวยกว่าตัวเดิมมากตัวเดิมยังรู้สึกว่ายังสวยเหมือนกันนะครับแต่หลอดไฟอาจจะน้อยกว่าหน่อยสว่างต้องไปที่นู่นแหละส่วน body ต่างๆนะครับ body เดิมนะใช้ body เดิมนะครับแล้วก็ลวดลายยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับมีแค่ล้อนะครับด้านหลังด้านหลังมีตัวของไฟตรงนี้เขาจะตรงยาวเลยจะไม่มีหยดตรงนี้ลงมานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
พอมาดูเป็นตรงนี้ตรงนี้เขาจะมียาวเหมือนกันแต่ว่าจะมีหยดตรงนี้ลงมานะครับ
ใช
อ่ะ
่
ดีไซน์เบื้องต้นประมาณนี้นะครับเปรียบเทียบแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวพาไปลงรายละเอียดลึกๆในตัว HEV เป็นหลักแล้วกันเพราะว่าวันนี้จะมาเล่าถึงตัว HEV เป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปที่รถกันเลย
ได้
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ข้างในรถของรุ่นดีเซลนะครับส่วนตัวดีเซลตัวเดิมของเรานั่นเองนะครับจะพามาดูดั้งเดิมเราก่อนว่าดีเซลมีประมาณไหนแล้วค่อยพาไปดูว่าในตัวของ
ค่ะ
HEV มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ
เดิมทีนะครับตัวดีเซลเนี่ยพวงมาลัยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเบาะเบาะของตัวดีเซลเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ
ค่ะ
พี วี ซี นะอ่ะเดี๋ยวพาดูเขาจะเป็นเบาะ
อ่า ใช่
พี วี ซี นะครับไม่ใช่ไม่ได้เป็นหนังแท้นะแต่ว่านุ่มสิ่งที่มันสบายเลยคือมันนุ่มมากนะครับเบาะ พี วี ซี เนี่ยมันจะได้อารมณ์ที่นุ่มกว่านะครับแล้วก็หน้าจอหน้าจอเขาจะแยกเป็นแบบโค้งเหมือนกันแต่ว่าหน้าจอเขาจะแยกซ้ายขวาแล้วก็ไม่มี Head Up Display แล้วก็ตัวเรือนไมล์ตรงเนี้ยเขาจะแยกเขาจะไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลล่ะเอออุ้ยสำเนียง
แยก แยกแอร์แยกอะไรใช่ค่ะ
อ่าเขาจะไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลแบบตัว อ่า เอช อี วี นะครับ คือเขาจะเป็นแบบกดแบบคล้ายๆออก
ค่ะ
manual นิดนึง
ใช
เป็น่ปุ่มกดที่ชัดเจน เท่ากับว่าตัวนี้มันก็หรูหราแหละครับ มันก็เหมาะกับการใช้งานฟังก์ชันที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ
ใช่ตรงนี้เหมือนเดิม
อ่า เนาะก่อนที่จะไปทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็นี่เดิมที่จะเป็นแบบนี้ครับ หมุนแบบนี้นะครับทุกอย่างเหมือนกันนะ แจ้งให้ก่อน
อ่า
แต่ว่าตัวดีเซลเนี่ยกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกแบบธรรมดานะครับ
ใช่
เป็นกระจกตัดแสงไหมตัดแสง
ตัดตัดแสง
ตัดแสงอะแต่ว่าไม่ได้เป็นกระจกไม่ได้ถ่ายมาจากกล้อง
ใช่
ภายในเป็นแบบนี้อ่ะพาดูข้างหลังนิดนึง ประตูในการเปิดเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็คือจุดขายจุดเด่นของเกียเขาอยู่แล้วแหละ สีเบาะภายในเขาจะเป็นสีแบบครีมๆ
ใช่
ไม่ได้เข้มมาก แต่พอไปตัวที่ตัว minor change นะครับเขาจะเป็นสีออกส้มๆหน่อยนะครับ
ใช่
สีจะเป็นแบบใหม่ อ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูตัว เอช อี วี ด้านล่างกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่รุ่นของเป็นรุ่นไฮบริดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของที่เปลี่ยนแปลงไปจุดใหญ่ๆเลยคือในเรื่องของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยก็คือยกตัวดีเซลออกแล้วก็ใส่ตัวไฮบริดเข้าไปนะครับ ก็ทีนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องเบนซินและเบนซินแล้วบวกกับมอเตอร์ไฮบริดเบนซินเครื่องเท่าไหร่นะเครื่อง
ใช่ เครื่องหนึ่งพันหกร้อยเทอร์โบเบนซินไฮบริด full option
ทำไมต้องเรียกว่าไฮบริด full option คือ
มันเป็นการทำงานควบคู่กับตัวน้ำมันไปเลย มันก็เลยแบบ full option ไปเลยใช่ค่ะ
อ่า โอเคก็จะประมาณนี้
ทั้งไฟฟ้าทั้งไฮบริดทำงานร่วมกันไปเลยใช่
ร่วมกันเลยไม่มีช่วงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่น่าล่ะเครื่องยนต์ยังติดอยู่แบบนี้ใช่ไหมโอเคผมมองว่าจุดใหญ่ๆที่เลือกควรเลือกเลยคือในเรื่องของเสียงเงียบถึงบอกไงว่าไฮบริดเนี่ยจะเหมาะกับคนใช้ในเมืองใช่ไหมเพราะใช้ในเมืองเนี่ยมันรถติดบ่อยไง
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
พอรถติดบ่อยอ่ะถ้าเสียงแบบดังๆอ่ะมันก็จะดังเข้าไปในตัวรถเนี่ยตอนนี้คือเงียบอยู่เห็นไหมเสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยนะครับอันนี้คือใช้เวอร์ชันไฮบริดนะเป็นไฮบริดเทอร์โบนะตัวดีเซลอ่ะมันจะไม่มีตัวเนี้ยเพราะว่าเสียงส้มในส่วนมากก็จะเป็นท่อแบบที่อยู่ในระบบของไฮบริดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นโช้ค
อันนี้เลยใช่ค่ะ
อันนั้นยังเป็นขาตั้งอยู่
ใช
อ่า
่
ตัวดีเซลยังเป็นขาตั้งอยู่ตัวนี้ก็จะได้อัปเดตเพิ่มขึ้นมาแบบใส่ความที่เป็นล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาจะมาในเรื่องของความทันสมัยที่ไฟ แอล อี ดี เห็นไหมครับไฟ daytime เขาจะลากยาวมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่าเห็นไหมพอเปิดไฟขึ้นมาทีนี้ไฟจะมีไฟต่ำสองดวงไฟสูงสองดวงเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยเปิดสลับกันหลอดไฟเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับแอล
ใช่ ใช่ค่ะ
อี ดีมันดีอยู่แล้วแหละมันสว่างถึงใจอยู่แล้วขับไปไหนก็คือไกลๆเนี่ยมืดๆเนี่ยสบายมากโครเมียมเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแบบไม่ได้โครเมียมจ๋าๆนะครับจะเป็นมีความขุ่นๆนิดนึงนะครับก็สวยงามดีนะอ่าดีไซน์เซ็นเซอร์มาเต็ม
อ่า อืม
หน้าหกจุดหลังหกจุดนะครับ
ใช่ค่ะ
กล้องเรดาร์ทุกอย่างทุกอย่างนี้ยังมีเหมือนเดิมต้องพูดว่ามีเหมือนเดิมเพราะว่าใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าพูดถึงสิ่งใหม่ๆก็คือกระจังหน้าใหม่ไฟใหม่
ไฟใหม่เครื่องใหม่
หลอดไฟมีเพิ่มขึ้นเท่าที่ผมเห็นนี่มี Head Up Display
ใช่ค่ะ Heads Up Display
กระจกด้านข้างนะครับ
อ่า
ทำใหม่มาไซส์เล็กลง
เล็กลง
พอเหมาะพอดี
อ่า
อ่าไม่ได้ดูเทอะทะจนเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าด้านนอกประมาณนี้นะครับล้อแม็กใหม่พามาดูภายใน
อ่า
เท่าที่ผมดูนะตัวนี้หลักๆเลยคือใหม่คือสี ใช่ไหมสีใหม่เนาะ
ใช่สีใหม่
สีสีของเบาะภายในใหม่ minor change สีเบาะเหรอ
ด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
จะจะเรียกว่า minor change สีเบาะก็ได้นะภายในก็คือ
อ่าใช่
ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ใช่จอ
หนังเดิมไหมหนังใหม่อ่า minor change หนังใหม่แต่เบาะเดิมไหม
เบาะใหม่
เบาะใหม่ด้วย
ใช่เพราะว่าเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วตัวนั้นจะเป็น
ก็
พี ยู
อ๋อก็คืออันนี้จะเป็นหนังแท้แล้วนะครับ
ใช
ตั่วนั้นจะเป็นหนัง พี ยูเท่ากับว่าถ้าเราซื้อดีเซลถ้าเราซื้อเราก็จะได้อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ่า ถูกต้องค่ะ
อัปเกรดขึ้นมาเป็นเบาะใหม่นะครับเป็นเบาะหนังให่ม่
ใช ใช่ค่ะ
ที่เป็นหนังแท้มีระบบเป่าลมแน่แน่ๆใช่ไหมอ่ามีระบบเป่าลมแน่นอนครับ
มี มี ใช
ลำโพง Bose นะจ๊ะเฮ้ยลำโพง
่
Bose สิบสองจุดนะครับ
ใช่ ค่ะ
เจ๋งปะล่ะเครื่องเสียงไม่ต้องห่วงครับจำแน่นอน
อ่า ค่ะ มี welcome seat ด้วยล็อกได้สองจุด
อ่า ระบบตรงนี้เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมกับตัวเจ็ด
ตัวนี้เหมือนเดิมใส่แก้วขนาดใหญ่
ดีเซล
คือจะบอกว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วครับเรายังคงเก็บไว้เหมือนเดิม
ใช่
แต่เราจะพัฒนาใส่สิ่งที่มันเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นอย่างเช่นไฟเลี้ยวเดี๋ยวนะ
อ่า
คือตัวตัวเดิมตัวก่อนอ่ะมันจะไม่มีเลนไม่มี
ไม่มี
lane watch แบบนี้ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเพิ่งเข้ามามีในตัว
ใช่ค่ะ
Kia อี วี ห้า Kia อี วี ห้า เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะได้เทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมถ้าเราเปิดขวาปุ๊บเห็นไหมเขามาอยู่ฝั่งขวาถ้าเราเปิดซ้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย
อ่า ใช่ค่ะ
ทำให้เราสามารถที่จะดูขอบขอบเวลาเราเลี้ยวได้ระวังฟุตบาทได้ระวังรถด้านข้างได้
ค่ะ
เวลาเปลี่ยนเลนเงี้ยเราก็ดูเลนด้านข้างได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีของเกียร์ในเกียร์ อี วี ห้า ก็หยิบเข้ามาใส่ในรุ่นของ Carnival HEV นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ากับว่าเรา minor change ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่หน้าตาแต่เราใส่ออปชันที่มันดูดีขึ้นล้ำสมัยมากขึ้นเข้าไปในคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
อืม ใช่เหมือนนำเทคโนโลยีเข้ามา
แล้วนี่ล่ะอันนี้คือตัวนั้นมีไหมดีเซลมีไหมอ่าโอเคตัวนี้ครับกระจกกระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังแบบกล้องถ้าเราจะถ้าเราเปิดลงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ไม่มีไม่มีอ่า จ้ะ อ่า กล้อง
เขาจะใช้ผ่านเลนกล้องนะครับไม่ได้ใช้จากกระจกตัดแสงลงก็ได้นะเห็นไหมอันนี้เราจะดูแบบกระจกจริงก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้กระจกจริงแต่ถ้าเราอยากได้กระจกจากเลนกล้องก็แบบนี้เลย
ด้านนี้เลย
สังเกตไหมว่าราคาถูกลงนะ
อืม
ราคาถูกลงเปลี่ยนเป็นตัว HEV แต่ได้ออปชันเพิ่มขึ้นอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็น
อ่า
choice หนึ่งที่สามารถเอามาเลือกได้
ใช่เพิ่มตรงนี้ด้วย
เพิ่มอะไร
คีย์ลัดดีกว่า
ปุ่มคีย์ลัดอ่า
ใช่เนี่ยค่ะ มันสามารถเอาจากหน้าจอตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ได้
อุ้ยทำไมดูดีดูแพงจัง ก็คือตรงนี้เป็นสัมผัสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยจะอยู่อยู่ด้วยกัน
วู้เลิศอ่ะ วู้เลิศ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 ก็คือกดตรงนี้หน้าจอก็ได้หรือมากดคีย์ลัดก็ได้นะครับสมมติว่า
ใช่ ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยสมมติถ้าสมมติเราตั้งเป็นโหมดแอร์ก็จะเป็นแอร์เลย
โอ
แอร์แบบดิจิตอลแยก้ซ้ายขวาอิสระ
ถ้าแบบนี้คือเป็นการโหมดอื่นๆแต่พอเป็นแอร์ปุ๊บเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้เลย
ใช่ ใช่
อ่าเห็นไหมครับ
อ่า
นี่แหละก็ถึงบอกไงว่าใส่ความล้ำสมัยอู้พรีเมียมเนาะเออ
ถ้าสมมติเราตั้งเป็นโหมดวิทยุตรงเนี้ยก็จะเป็นวิทยุแทนที่จะเป็นแอร์
นี่ไงปั๊บ หรอ
ใช่
อ่าแจ๋วอ่ะมีข้ออย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเบาะหนังเนี่ยมันจะแข็งเบาะหนังจะแข็งกว่าเบาะ พี วี ซี เราต้องเลือกว่าเราจะเลือกหนังแท้หรือเราจะเลือก พี วี ซี แต่นุ่ม
ค่ะ
แต่หนังแท้แข็ง
อืม
อ่ะอันนี้ก็มาเลือกอีกทีหนึ่งว่าระหว่างสองตัวนี้ให้เลือกอะไรนะครับขึ้นอยู่กับชีวิตประจำวันมากกว่าผมใช้ชีวิตประจำวันในเมืองไปทำงานในเมืองอะไรแบบนี้เราอาจจะเลือกเป็น HEV ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่คุณต้องมาเสี่ยงนะครับคือเป็นเทคโนโลยีที่
ใช่ค่ะ
เราเสถียรแล้วเรามั่นใจเรียบร้อยครบหมดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
รับประกันทุกอย่างดูแลเหมือนโซเลนโต
ใช่ค่ะรับประกันแบตเตอรี่แปดปีหรือหนึ่งแสนหกหมื่นโล
อ่าโอเค โอเค
เหมือนกัน
ทีนี้นะครับเชื่อเลยว่าคนที่เลือกซื้อเกียร์นะครับเพราะว่าตัวนี้ การเปิดประตูที่เป็นแบบเลื่อนออกมาด้านข้างนะครับยังได้รถสไตล์ที่แบบไม่ได้เทอะทะรอบนี้เข้าที่รู้สึกนะรู้สึกว่ารถจะสูงขึ้น
ใช่
รถจะสูงขึ้นหนึ่งเซนนะครับเพราะว่าผมไปขึ้นตัวดีเซลมาเมื่อกี้มันเตี้ยกว่านี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่องเนื่องนี้มาครบนะ
ใช่
แล้วปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่เขาเรียกว่าเลื่อนแมนนวลปรับไฟฟ้า
พอมานั่งในห้องโดยสารแล้วนะครับจริงๆก็เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมใช่
ในตัวของอ่าขนาด
เจ็ดที่นั่ง
ขนาดเจ็ดที่นั่งเหมือนเดิมมีช่องตรงกลางเดินเข้าไปข้างในได้
เหมือนเดิม
ตัวดีเซลเนี่ยเขาก็มีเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ให้ครบเหมือนกันใช่ไหมแต่รู้สึกว่าอ่ะมันจะมีส่วนจุดหนึ่งที่คันนี้จะสามารถเอนหลังได้มากขึ้น
เหมือนกัน อ่า
ปกติมันจะอย่างนี้ถ้าเราขึ้นรถมาเนี่ยเบาะมันจะอยู่มันจะอยู่ขอบๆแบบนี้
ใช่ ใช่
นี่แล้วทีนี้ตรงกลางมันจะห่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเลื่อนเราจะเอนหลังได้ประมาณนี้นี่สุดแล้วนะ
อ่า สุดแล้ว
สุดแล้วเห็นไหมสุดถ้าปกติเรานั่งเรานั่งประมาณนี้เอาให้ฟังให้เห็นแบบภาพก่อนเรานั่งประมาณนี้หลังชันติดแล้ว
ใช่แต่ถ้าสมมติ ใช่ อ่า ใช่ค่ะ ตรงนี้จะติดซุ้มล้อ
ติดซุ้มล้อแล้ว
อ่าใช่
เขาก็เลยมีสูตรนี้เข้าให้เฉพาะตัวท็อปนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าผมไปลองตัวเริ่มแล้วทำไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
โอเคเบี่ยงซ้ายมา
อ่า
ที่สุดเลยปล่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราเอน
เพื่อให้เข้าล็อกรางอ่า
เห็นปะ เราเอนได้เห็นเห็นการเอนไหมครับสุดสุดเท่าไหร่สุดเท่านี้
อ่า
นี่คือนอนแล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้เราสามารถปรับขยับมาได้ข้างหลังนิดนึง
ใช่ค่ะ
เวลาเรานอนปุ๊บให้เราปรับน่องตรงนี้ขึ้นมาอีกนึงครับ เห็นไหมมันจะรองน่องพอดี
ใช่ค่ะ
นี่คือสบายแล้วผู้บริหารทั้งหลายแหละนะครับมาตรงนี้มาค้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นแบบ zero privacy สองฝั่ง
ฝั่งเดียวเหรอ อ๋อสองฝั่งนี่ครับเราก็จะได้ที่รองศอกแบบนี้สองฝั่งนะครับรองแขน
ใช่ ใช่ค่ะ
ขึ้นรถคันไหนก็ไม่สบายเท่าคันนี้ครับผมพูดตามตรงเลย
ใช่ เขาเรียกว่าเบาะ relaxation
เราอยู่ในรถนะรถสตาร์ทอยู่นะครับเหมือนรถไม่สตาร์ทเลย
อืม
เสียงเงียบมากไม่รบกวนสมาธิใดๆเลยนะครับมีซันรูฟด้านบนให้นะครับซันรูฟสองตอนมีแอร์ด้านบนด้วยนะ
ใช่สองตอน ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเวลาปรับแอร์มันมีอยู่เลนเดียวนะมันมีอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียว
ค่ะ
เราต้องมาปรับแอร์ตรงนี้แต่ถ้าคนอยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องแจ้งให้ฝั่งนี้เปิดให้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอออันนี้อันนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนิดหน่อยนะครับเพิ่มพัดลมเพิ่มแอร์ตรง่นี้มีแอร์จากด้านบนให้ทั้งแถวนี้แล้วก็แถวหลังอีกด้วยนะครับ
ใช ใช่ค่ะทำได้ทำได้เหมือนกัน
เหมือนกันไหมอ่ะฝั่งนู้นลองลองขยับเข้ามาใกล้ๆกัน
ใช้พลังนิด
อ่าโอเค อ่าชิดกันเลยเฮ้ย
เจ็ดใช
สมมติว่า
่
ไปด้วยกันเป็นแฟนกันเนี่ยอยากอยากนั่งใกล้ๆกันก็ได้นะครับเห็นไหมมันขยับเข้ามาหากันได้เลย
ใช่ ใช่ก็เอนได้เหมือนกันปกติ
ทีนี้ก็นั่งคุยกันคุยธุรกิจกั่นได้เลยนะครับประมาณเนี้ย
ใช่ ใช
สวยคุยกันเรื่องอะไรเรื่องหุ้นไหม วันนี้
<laughs>
วันนี้เล่นหุ้นกันหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเคครับประมาณนี้ในแถวนี้แต่จุดที่มันเจ๋งเลยอีกจุดหนึ่งคือด้านหลังมาเดี๋ยวผมพาไปดูจุดหลังสุดนี่คือเจ๋งสุดๆแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
จุดที่เด่นๆมากๆของรุ่นนี้ทำไมคนถึงเลือกซื้อ Kia Carnival นะครับผมบอกเลยว่าคือจุดนี้แหละ
อืม
หนึ่งจุดแรกคือแถวสองคือแถวสามเนี่ยนั่งได้จริงนั่งสบายเหมือนนั่งแถวสองเลยไม่ไม่ใช่ว่าเอาไว้แค่เด็กนั่งหรือว่าคนตัวเล็กนั่งก็คือคนตัวใหญ่นั่งได้เลยแต่จุดที่เจ๋งที่สุดคือจุดของการเก็บของสมมุติว่าเรายังใช้เบาะอยู่นั่งกันหกคนข้างล่างเห็นไหมครับเก็บของไม่ได้มาเก็บแค่ข้างบนนี่นะคือเก็บลึกเข้าไปได้เลยอ่าสมมติว่าเรามีกระเป๋าเดินทางสามารถใส่ได้น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสามใบ
เก็บ อืม
อ่ะหนึ่งใบสองใบสามใบ turn อีกทีนึงหรือจะเป็นสี่ใบก็ได้แยกกันอยู่ที่ขนาดของของกระเป๋าด้วยแต่ถ้าเป็นกระเป๋าอย่างอื่นเยอะๆใส่ลงไปได้เลยครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเราต้องการพื้นที่มากกว่าตรงนี้
อืม
ต้องการพื้นที่ที่เยอะกว่านี้ทำแบบทำอย่างนี้ครับ
ใช่
นี่ดึงมาปั๊บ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 
ใช่
ปั๊บ
ใช่
เจ้ากี่ใบ
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งโรงแรมถ้าถ้าแบบนี้ครั่บนั่งกันได้แบบข้างหน้านะคนขับสี่คนนั่งหน้ากระเป๋าด้านหลังใส่ได้ได้ทั้งโรงแรมอ่ะ
ใช ใช่ ใช่
จักรยานยังขึ้นได้เลย
ใช่
นะครับจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยมันดูเหมือนจะคันเล็กนะถ้าดูเผินๆนะ
ใช
มันดูกระทัดรัดดูเล็กกว่ารถตู้ทั่วไปแต่ว่าความอเนกประสงค์ของมันอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะ
่ ใช่ค่ะ เยอะ ใช่
มากๆนะครับเท่าที่ดูรถมาหลายคันเนี่ยเกียร์เนี่ยไว้ใจได้สุดแล้วหนึ่งคือในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยวัสดุนะครับแล้วความพรีเมียมความหรูเนี่ยเข้าไปนั่งเรารู้สึกถึงรถหรูเลยนะผมมองว่าไม่ต่างจากพวกรถหรูๆแบบทั่วไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากอยู่ใน rate ที่ตัวนี้ดัมราคาลงมาด้วยนะ
อืม ใช่
ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ
ใช่
จากเมื่อก่อนขายดีเซลสองล้านเก้าเหลือสองล้านเจ็ดก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับติดเข้าไปแบบนี้
ใช่ ใช่
นี่ก็คือทั้งหมดที่เรารีวิวกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าตอบโจทย์กับคนแบบไหนแล้วกันโอเคครับเชิญ่ด้านนี้เลยสรุปท้ายคลิปกันให้นะครับว่าทั้งสองรุ่นนะครับเหมาะกับใครแบบไหนนะครับแล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาที่จะเหมาะกับคนที่จะเลือกซื้อแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยที่ผมมองนะครับอย่างถ้าเรายังมองตัวดีเซลเนี่ย
ใช ค่ะ
ตัวดีเซลเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เดินทางไกลบ่อยๆครับ
ใช่
เนาะเป็นสมมุติว่าเดินทางไกลยาวๆเนี่ยดีเซลเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของแรงบิดที่มากกว่าครับอัตราเร่งสมมุติว่าไปขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองผมมองว่าใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใกล้ๆกันใช่
ใกล้ๆกันเพราะว่าตัวนี้จะได้อยู่ประมาณสิบสี่โลลิตร
ใช่
แต่ตัวนี้ได้สิบห้าโลลิตร
ใช่
แต่สิบห้าโลลิตรเนี่ยคือเบนซินราคาน้ำมันจะแพงกว่าสรุปแล้วคือเฉลี่ยก็จะ
อ่า
balance กันพอดี
ใช่ค่ะ
ปัจจัยในการเลือกก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นแล้วว่าในเรื่องของเสียงและ
อ่า ใช่ค่ะ
คนที่เลือกไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นการเลือกในเรื่องของเสียงนุ่มนวลนะครับเสียงเครื่องยนต์เบาๆเสียงไม่รบกวนเข้าไปในข้างในนะครับแล้วก็ใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับเพราะว่ายิ่งจอดบ่อย
ใช่ ค่ะอืม อ่า ค่ะ
ยิ่งเบรกบ่อยก็ยิ่งมีการ gen พลังงานกลับมาเยอะ
ใช่
ก็จะได้ความประหยัดตรงนั้นแต่ขับไกลจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ขับไกลอ่ะตัวดีเซลจะประหยัดมากกว่าส่วนที่เหลือแล้วแต่ดีไซน์ครับแต่ผมมองว่าถ้าจะมาเลือกตัวนี้ก็คือได้
ใช่ค่ะ ประหยัดกว่า ค่ะ
up ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
ใหม่ใช่ค่ะ
อย่างเช่นหลายๆตัวที่อยู่ในตัว Kia อี วี ห้า เป็นตัวล่าสุดของเราเนี่ยก็ยกนะครับเข้ามาใส่ในตัวนี้
อืม ยกจุดเด่นมา
อืมยกจุดเด่นมาไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Head Up Display หรือรวมไปถึงต้องบอกก่อนว่าจะมีระบบช่วยเบรกด้วย
เอดาต่างๆใช่
เบรกด้านหน้าช่วยเบรกด้านหลังอย่างมีรถตัดมาด้านหลังเรากำลังถอยรถออกมาเนี่ยเขาก็ช่วยเบรกอัตโนมัติให้เราก็
ใช่
ใส่ระบบตรงนี้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาให้
ใช่ค่ะ
นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือดีไซน์นะครับ
อ่า
อาจจะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่สว่างมากขึ้น
ค่ะ
ล้อแม็กที่ดูทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ราคาที่เบาลงด้วยนะครับในตัวของ เอชอี
ใช่
วี นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการตัดสินใจ แต่ผมมองว่าราคาน่าจะพอๆกัน เพราะว่าตัวนี้แพงกว่า สองแสน ก็จริง แต่อาจจะมีในเรื่องของส่วนลดต่างๆนะครับ เข้ามาช่วยได้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช
นะครับ ส่รุปให้ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อใครเลย จนกว่าเราจะได้มาเจอรถจริง แล้วก็มาทดลองขับจริง
ใช่ทดลองขับ
และวันนี้นะครับ คันที่ผมไปรีวิวมาทั้งหมดที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ คือรถทดลองขับนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ ในภาคตะวันตกของเรานะครับ ทั่วเลยนะครับ เรามีศูนย์นี้ศูนย์เดียว
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ search คำว่าเกียร์ชอยละวันนครปฐมจะเจอศูนย์เราเลยครับ
ใช่
ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ครบวงจรนะครับทุกอย่างศูนย์ใหญ่ที่สุดมาก
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่มากๆนะใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ
ใช่
ครบวงจรที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็มาทดลองขับที่ศูนย์นี้จะได้รับบริการที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ